สวัสดีค่ะ Nana lifestyle ค่ะ มื้อนี้สอนพี่น้องมาปลูกสตรอเบอรี่ไว้กินเด้อค่ะผักสลัดก็คือแห้วค่ะ เพาะกะบ่ขึ้น ก็เลยเปลี่ยนใจว่าอีปลูกสตรอเบอรี่แทนค่ะ ค่ะพี่น้อง สั่งมาก็ เบี้ยมันก็งามเติบอยู่ค่ะ ถ้าเบิ่งพี่น้องมันอีเป็นแบบใด ปลูกมาแล้วมันอีเป็นแบบใด มาค่ะมาปลูกกันเลยค่ะ เตรียมพื้นที่ไว้แล้วเนาะ เอาออกจากทุ่งมันก่อน มาสดๆใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง อู้หักไล่แล้ว มึงหักแก อู้ อ่ะค่ะพี่น้องเริ่มลงมือปลูกกันเลยค่ะ เอาอุปกรณ์เขาอยู่ไหนแล้วปะเนี่ย โค้งเอาอันนี้เลย ให้งอกงามเด้อ อุ้ย <laughs> เป่งจะอีพังแล้ว บ่รู้ว่าที่ว่าห่างปานใดเด้อพี่น้องเอ๋ย เป็ดโวยวายแล้ว เอาเรือบ่ ปลูกแซมกับผักบุ้งได้เนาะพี่น้องเนาะ นะคะเป็นอันว่าเราปลูกเสร็จแล้วค่ะเหลืออีกต้นหนึ่งอย่าไปไว้ไว้ปลูก ในกระถางค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ไอ้ปลูกผักบุ้งค่ะพี่น้อง ปลูกหากผักบุ้งทิ้งไว้ เนี่ยค่ะ ปลูกเมื่อวานนี้ค่ะก็เห็นแตกได้แล้วค่ะ เห็นว่ามันแตกได้แล้ว น่าอีได้กินอยู่แล้วค่ะน่าอีได้พ่นอยู่ เนี่ยค่ะ แตกแล้ว น่าอีพอพออีได้กินอยู่ เนี่ยค่ะแตกขึ้นมาแล้ว เนี่ยค่ะ เฮากระปุกเสร็จแล้วเนาะ อันนี้บอบอรู้ว่าเขาต้องปลูกทีปลูกห่างปานใดเด้อค่ะ เพราะว่าทดลองปลูกเบิ่งค่ะ ปลูกไว้เก็บกิน บ่รู้ว่าใส่ปุ๋ยซะใดค่ะต้องไปศึกษาดูก่อน เพิ่นก็มีคำแนะนำมาให้อยู่แล้วค่ะเป็นกระดาษคำแนะนำ ในการปลูกการใส่ปุ๋ยให้อยู่ค่ะ ค่ะอีลองเฮ็ดตามเพิ่นบอกลองเบิ่งค่ะ นี่แหละค่ะปลูกสำเร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็สตรอเบอรี่ฝั่งนี้ก็ผักบุ้งค่ะ นี่แหละค่ะผักของเฮา บอกที่เฮาเฮ็ดไว้มื้อนั้นนะคะ ที่ว่าอีปลูกสลัดนะคะตอนนี้เป็นผักบุ้งกับสตรอเบอรี่ค่ะ มือดำมาก เดี๋ยวอีมาคลิปหน้าอีมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า มันอีรอดหรือมันอีบ่รอดค่ะ นะคะพี่น้องสั้นเฮาก็ได้ สั้นไม้ผาเลสที่เฮาเฮ็ดนะคะ ก็ใช้งานอยู่ค่ะยังใช้งานได้อยู่ค่ะ นี่ล่ะค่ะสวนผักของเฮาน้อยๆของเฮาค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ